เออ สันสุนทรแทนดวงใจ ไฟทวิน หอมรวยริน ปราดแห่งครู ผู้สร้างสรรค์ คุณความดีประจักษ์แจ่มแต้มเติมวัน เกษมสัน วันเกษียณเปลี่ยนวางงาน
นงนามครูท่านนี้ เมตตา ทองส่องแสงปัญญา ข้าล้ำ มนต์วิเศษศึกษา อุทิศ ศิษย์ต่างเชิดชูคำ รักล้น เต็มใจ ประวัติ นายนงทองมน เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ที่ สาม ตำบลห้วยเหนือ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ บิดาชื่อนายมาศทองมน มารดาชื่อนางจิตทองมน ประวัติครอบครัว สมรสกับนางสุปราณีทองมน ข้าราชการครู ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนภูสิงห์ประชาเสริมวิทย์ มีบุตรธิดาสามคน ได้แก่ หนึ่ง นางสาวสิริวรรณทองมน สอง นายธนกิจทองมน สาม นางสาวสนัญญาทองมน ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้าเป็นข้าราชการครู พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึงปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ คศสาม และผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนภูสิงห์ประชาเสริมวิทย์
ครูบาอาจารย์ที่ท่านป
ประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเราอบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นไม่ได้อำพราง
ประเสริฐสอนศิษย์สร้างความดี สีสัทธาเปรมปรีเกียรติกง สุขสันต์สู่วิถี กิจกอ อัยการงานพวกพ้อง จิตล้วนอาสา
คือความภูมิใจของครู
ประวัติ นายประเสริฐศรีสุขอัยการ
ผ่านวัน
เกิดเมื่อวันที่ สิบหก
ผ่านปีด้วยความมุ่งมั่น
เดือนตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสาม ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่
อดทนบากบั่น
สองร้อยสี่สิบหมู่เจ็ด
ชื่อนั้นควรค่าเชิดชู
ตำบลหนองไผ่อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ
ศิษย์บางคน
บิดาชื่อนายเอ็งชื้อแซ่ซิม
ไม่เคยเห็นบุญคุณครู
มารดาชื่อนางซุยมิงแซ่ซิม
ซ้ำเหยียดหยามลบลู่
ประวัติครอบครัว สมรสกับนางนุชรินทร์ศรีสุขอัยการข้าราชการครู
ครูก็ยังอดท น
ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ
เปล วเที
ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านบัลลังก์
ยน อ่อนแรงอ่อนไฟ แต่ไฟภายใน
ประวัติการรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ดวงใจไม่เคยมืดมน
บรรจุเข้าเป็นข้าราชการครู
แต่ต่อจากนี
โรงเรียนบ้านนาตราว
้
พ
เรุื่อง
ทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โรงเรียนบ้านนกยูง
ภาระทุกวันเวียนวน
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ปล่อยวางปล่อยวางวางภา
ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โรงเรียนบ้านโคกใหญ่
เ
พุทธศักราช สองพันห้าร้ ห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ คศสาม และผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนภูสิงห์ประชาเสริมวิทย์
เปลวเทียนอ่อนแสงอ่อนไฟ แต่ไฟภายใน ดวงใจไม่เคยมืดมน แต่ต่อจากนี้ เรื่องงานที่เคยกังวล ภาระทุกวันเวียนวน ปล่อยวางปล่อยวางวางพา
จากไฟฝันวัยเยาว์ในวันหนึ่ง สู่ผู้ซึ่งนำปัญญาค่าศักดิ์ศรี มารับบทเรือลำแกร่ง ในวารี คือวิธี ข้าราชการงานแผ่นดิน ผ่านหน้าที่สร้างงานเนิ่นนานนัก เห็นประจักษ์มอบวิชาเป็นทรัพย์สิน ผ่านเวลากอบการงานอาจิน นายนยิน ยกย่อง สองผลงาน วัยเกษียณหกสิบที่มุ่งมั่น คอยปลูกปั้น รุ่นหลัง ไว้สืบสาน มอบด้วยจิตทำด้วยใจ ให้ประสบการณ์ ในวันวานผ่านมา พาคะนึง ในเขตขันเขียวทองของที่นี่ เรามีพี่ทั้งสอง ให้นึกถึง ครูประเสริฐครูนง คงตราตรึง ผ่านมาถึง วันเดือน เหมือนเคลื่อนไหว เกษียณแล้วขอท่าน ได้เกษม เปรมปรี มีสุขแสนสดใส เดินทางมาจนถึง ซึ่งเส้นชัย น่าภูมิใจ งดงามตามคันลอง ขอพรพระ ไตรรัตน์ทศยาน ดลบันดาลคลายทุกข์ มิเศร้าหมอง พบแต่สุขทุกหนทางเหมือนดังทอง สมใจ ปองร่มเย็น เป็นนิรันดร์